ไปดูสิแล้วเมื่อคืนฝันไม่ดีด้วยฝันว่าเฮียเข้าเ,เ,เม,ามาอไไืองนะเด้อฝัน um. <Hello. S 1> อะไรตอนนีคน้คนเรเลือกอะไไงนี่แต่งตัวยังเขินฮัลโหฮัลโหลไม่มีกิโลที่ไหนกิโลโนโนเอาสตีแบกโหนไม่ใช่ พิ่ชายเอ๋วคุณก็ตอบเขาไม่สิลุงสุชารดีอิดับบุกไอ้ชิบหายจริงๆดับบุกอะไรมใช่เหรอเขาไหเออลองเออลงมาเรนยิ้ y ย s y e ย y e สกะบ้าแล้คนเยอะมาเยอะันไหลุงอ I am r a s h i n i อะไรฮะ Ruchini ฮะ r ั c h i n i าลีฮะ Ruchini อ r u c h i n ก็สามอยู่วะใช่ไม่ใช่เหรอแล้วนีฟ้าอีกไหมเนี่ยพูดไทยได้เหรอพูดไทยได้ครับไม่แล้วลอกพูดได้กี่บ้านแล้วฉันยืช่วยๆเออเดี๋ยวนลูกใครตกเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ใครไมปตกหรือเปล่าไม่ตกแล้วก่ยังเปลี่ยนแปลงแล้วเดินทางขึ้นเป้าเลยแม่ตอนนี้ล่าสุรมาแล้วตอนนมาแล้วจริงๆไม่เล่นโอ้โหนูงมาจะตกรึเปล่า มีอะไรดูลูกตอีรสอะไรอะคุณเป็นะไรฉขอทเลได้เปล่าวะคุอไขอโทษมองนทอ ทีจะหนูวข้พ่อคนระเถียงปูนี้ไม่ได้นัเดี๋ยวมโทษพ่อเนี่ยเนี่ยทั้งปูแล้วปูก็หิวขี้กูถอนหัวแล้วเนี่ยถึงพ่อเป็กาไปโลกหัวหลรืออะไรครับรูปร่างมันมีปัญหาเดียวเหมือนกันเลยเอ้าเสด็จพ่อวันนี้แหมพวกมันไม่เคลิ้มมันใหญ่อะไรอะไรนะลูก 喂，好姐姐，四妹。 กูโดนแล้วอีนี่โดนแล้วหัวหนา้าหัวหน้าเกยไม่ได้เดี๋ยวก็ตัวไม่เอเท่ากา่ากูเลม่เป็นบาคนเดป้ด็ปูหคะมชนวนนีนีมาต้องกลามาเจอแขกคนสนคัญผิด้แขกคนสำคัญอรู้ไหมตอนนี้เขามา้วมาแล้วน,น,นี่มึงดูแผ่นไหนวะเนี่ย ฝาน้อยกูมันกูหมายของลูนั่งอยู่นี่ลูกเสด่้อเป่าะอรกันนี่ยอาคนเทนอ์สเร็จพ่อใครกันต้องบอกไหมเห็นพ่อต้องไปทำบุญบ้างเนี่ย